รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาแนะนำวิธีการดื่มน้ำกับการออกกำลังกายที่ดี ในการออกกำลังกาย ร่างกายจะสร้าง ความร้อนขึ้นมามากมายจากการเผาผลาญกลูโคสออกซิเจน ให้เกิดพลังงานน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ ความร้อนเหล่านั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำเข้าไปเพื่อหล่อเย็นถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ ในการ ออกกำลังกายเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหามากมาย เพราะฉะนั้นเทคนิคในการที่เราจะต้องดื่มน้ำ ในการออกกำลังกายก็คือข้อที่หนึ่ง ก่อนออกกำลังกาย ทุกครั้งเลยนะจะต้องดื่มน้ำก่อนออกกำลังกายเนี่ยสัก สองถึงสาม แก้วก่อนออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายได้ซึมซับเอาน้ำที่ดื่มเข้าไปไปอยู่ตามเซลล์ต่างๆเตรียมตัวที่จะ ทำงานควบคู่กับการเผาผลาญ โดยเฉพาะที่บริเวณขาเวลาใช้การออกกำลังกายแรงๆวิ่งจ็อกกิ้ง หรือที่แขนในการว่ายน้ำเป็นต้น น้ำที่จะดื่มนี่ควรจะเป็นน้ำในอุณหภูมิห้อง ไม่ควรจะดื่มน้ำที่มีคาเฟอีน น้ำอัดลมที่พวกที่มีคาเฟอีนเพราะว่า ยิ่งจะทำให้ร่างกายขาด น้ำเพราะว่าคาเฟอีนหนึ่งแก้วหรือในกระป๋องหนึ่งที่มีคาเฟอีนเนี่ยถ้าห้าสิบมิลลิกรัมจะขับน้ำออกมาสองร้อยห้าสิบซีซีโดยประมาณหนึ่งแก้ว ถ้ามีมากกว่านั้นก็คูณไปน้ำน้ำอัดลมส่วนใหญ่จะมี ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยมิลลิกรัม ไม่ควรกินอย่างยิ่งเพราะจะทำให้ขาดน้ำน้ำเกลือแร่ก็ยังไม่มีความจำเป็นเพราะว่าการออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยร่างกายจะยังไม่ได้ขับสารอื่นๆออกมามากจนทำให้ร่างกายเราขาดสารเกลือแร่การที่หนึ่งชั่วโมงนี่ขับออกมานี่ขับแล้วทำให้เกิดความสมดุลเกิดขึ้นในร่างกายอีกต่างหากเพราะฉะนั้นไม่สมควรจะดื่มน้ำเกลือแร่ถ้าออกกำลังกายไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถ้าออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่เลิกไปเลยนะเราควรจะดื่มน้ำอีก สองถึงสาม แก้วหลังจากนั้น และในระหว่างออกกำลังกาย หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ทุกสิบห้านาที ควรจะดื่มน้ำสักหนึ่งแก้ว เสมอขีดเส้นใต้ เพราะระหว่างที่เราออกกำลังกายไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ร่างกายจะขับน้ำออกไปเป็นรูปเหงื่อ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ซีซี ถ้าเราไม่กินทดแทนเข้าไป ร่างกายก็จะทรุดโทรมเพราะว่าขาดน้ำ ทั่วร่างกายไปหมด การออกกำลังกายหนักๆเกิน สามถึงห้า ชั่วโมงเนี่ย อันนี้แหละเริ่มต้นละร่างกายจะขาดเกลือแร่ เพราะฉะนั้นถ้าเราวิ่งมาราธอน วิ่งไปสักสามชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย เขาจะมีจุดแจกน้ำเกลือแร่ให้ท่านท่านต้องรับไปดื่มนะครับท่านอย่าปฏิเสธนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดื่มเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น ตะคริวได้ แล้วถ้าดื่มน้ำไม่พอตั้งแต่ชั่วโมงแรกอาการจะเป็นลมแดดได้เพราะว่าร่างกายร้อนจนไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้หลังออกกำลังกายเสร็จถ้าดื่มน้ำยังเพียงพอ ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ตอนแรกจะเป็นโดปามีนก่อนแล้วจะเป็นเอนโดรฟิน ท่านก็จะมีความสุขมากก็ขอท่านดื่มน้ำกับการออกกำลังกายอย่างถูกต้องขอให้ท่านทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์